ส่วนการยกระดับภาคแรงงานของไทยและอาเซียนเมื่อวานนี้มี ในที่ประชุมรัฐมนตรีแรงงานอาเซียนที่นครเจนีวาสหพันธรัฐสวิสซึ่งนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านไม่ได้ไปเองนะคะก็ได้มอบหมายให้ทางปลัดกระทรวงแรงงานเข้าร่วมการประชุมแทนเพื่อพิจารณาวาระสำคัญในหลายประเด็นค่ะโดยนายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ปลัดกระทรวงแรงงานก็ร่วมประชุมรัฐมนตรีแรงงานอาเซียนโดยมีนางสาวอิดาฟาวซิยะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของอินโดนีเซียเป็นประธานการประชุมณนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิส
ครับ
ท่านปลัดกระทรวงแรงงานบอกว่าการประชุมรัฐมนตรีแรงงานอาเซียนที่นครเจนีวาในครั้งนี้ มีประเทศอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพค่ะที่ประชุมก็มีวาระสำคัญที่คุณกิลเบิร์ต เอฟ ฮองโบผู้อำนวยการใหญ่องค์การแรงงานระหว่างประเทศคนใหม่ได้ขอความร่วมมือจากประเทศสมาชิกอาเซียนเพื่อให้ความร่วมมือในการสนับสนุนโครงการต่างๆที่มีความร่วมมือกันให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นซึ่งผู้อำนวยการใหญ่ ILO ยังได้ชื่นชมประเทศสมาชิกอาเซียนที่มีความแข็งแกร่งในการทำงานร่วมกันมาโดยตลอดอยู่แล้วนอกจากนี้ผู้อำนวยการใหญ่ ILO ยังได้หยิบยกประเด็นการรวมกลุ่มระดับโลกเพื่อความยุติธรรมทางสังคมซึ่งก็เป็นประเด็นแนวคิดหลักที่ได้ให้ความสำคัญในการประชุมใหญ่ประจำปีองค์การแรงงานระหว่างประเทศสมัยที่ 111 ในปีนี้และได้เน้นย้ำถึงความสำคัญอีกครั้งเพื่อให้ประเทศสมาชิกอาเซียนได้ร่วมมือกันขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมต่อไปค่ะ